สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เปิดมาอย่างนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะทุกคนก็ ROV Collab กับปอซ่านะคะทุกคนทุกคนอาจจะงงว่าปอซ่าคือใคร ทุกคนน่าจะรู้จักนะเขาเป็นแบบนัก cast เกม ROV นี่แหละเขา collab กับ ROV นะคะ ก็วันนี้จะมี แพ็คเสียงของปอซ่ามาให้ได้ฟังกันนะคะ จะเป็นแพ็คเสียงชื่อว่ากลับบ้านล้างจานนะคะทุกคนซึ่งแพ็คเสียงนี้นะคะสามารถกดรับได้นะคะวันที่ 18-19 มกราคมนี้นะคะ ก็วันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ทุกคนแจกกันในเกมนะคะ กดรับได้ทุกคนเลยนะคะ ทุกคนฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน เราก็ได้มีการตั้งควิกแชทนิดนึงละอ่ะมาตรงทีมข้อความด่วนนะคะ แล้วก็จะเจอกับ ปอซ่าน่ารักอ่ะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม ROV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา ROV กันนะคะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
Birthday but with me เกิดแต่กับกู
Go home watch this. กลับบ้านล้างจานครับ
Don't soda with me อย่าซ่ากับกู You will why me มึงจะทำไมกู
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแพ็คเสียงไม่รู้จะได้ยินไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันก่อนอ่ะ เดี๋ยวเรานี้แล้วกัน Don't Soda with me เปลี่ยนของเดี๋ยวทอเอ้ยไม่เดี๋ยวก่อน เอาอันนี้ เอิม เปลี่ยนไปนะคะทุกคน นี่เราก็จะตั้งแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้แพ็คเสียงปอซ่ามาเรียบร้อยแล้ว จะมีอยู่ทั้งหมด 4 เสียงนะคะทุกคน แล้วก็เพิ่มเติมนะจะมีเป็นอีโมจิด้วย แต่เขาเซ็นเซอร์คำนะ อย่างน้อยก็ยังเซ็นเซอร์คำอยู่อะรับไปเลยนะคะทุกคนกลับบ้านล้างจาน เขาก็ขยันตั้งชื่อกันเก่งเนาะ เกิดแต่กับครู เดี๋ยวเรามาตรงนี้ แล้วก็ปรับแต่งนะคะ เดี๋ยวเราตั้งเป็นอีโมจิก่อน ก็สำหรับอีโมจินะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูนี่ก็จะกระเด้งประมาณนี้ ยามาซ่า ดอนโซดา นี่ใครจะทำไมนี่แล้วก็กลับบ้านล้างจานแบบนี้นะคะทุกคนอย่าลืมมารับกันนะคะ วันที่เน้นย้ำอีกทีนะคะทุกคนสามารถรับพร้อมกันยกเซิร์ฟนะคะ กดรับฟรีนะวันที่ 18-19 นี้นะคะทุกคนคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ